เฮ้ย มาทำอะไรอะ
โอ้ย ตัวยุ่งมาอีกแล้ว
คำก็ยุ่งสองคำก็ยุ่งเคยมองอ้วนในแง่ดีบ้างไหมถามจริง
ก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะให้มองในแง่ดีเนี่ย ลือก็คบง่ายกว่าผู้หญิงทั่วไปเพราะว่าลือนิสัยเหมือนผู้ชาย
งั้นถ้าลือมีแฟนก็เอานิสัยอ้วนนี่แหละเป็นตัวตั้งถ้าหานิสัยแบบอ้วนไม่ได้ก็ไม่ต้องมีไม่ต้องไปยุ่งมันปวดหัว
ถ้างั้นชาตินี้อัวก็คงไม่มีแฟนหรอกเพราะว่าผู้หญิงที่นิสัยอย่างลือเนี่ยมันไม่มี
เฮ้ย ไปเร็ว
ยก ทะลึ่ง
อะไร โธ่เป็นผู้ชายเนี่ยทำเป็นห่วงน้องห่วงตัวไปได้
เฮ้ย ทอม
ทำไม ว่าเป็นทอมแล้วมันทำไม
แล้วถ้าอัวทำอย่างนี้กับลือบ้างเนี่ย ลือจะว่ายังไง
ก็ทำสิทำเลยเนี่ยจับเลยสิ
เอ้ย อัวทำอะไรไปเนี่ยลือก็ไม่รู้สึกอะไรขึ้นมาหรอก
ให้ฉันเป็นแสงที่ให้ไออุ่น ให้ฉันเป็นฝนที่จะโรยน้ำตา ให้ฉันเป็นลมเย็นๆที่พัดผ่าน
ทำไมจะไม่รู้สึก
ให้เธอลืมความเจ็บช้ำ ที่อยู่
BUGABOO INTER